มาเรียนรู้พยัญชนะไทย กอไก่ถึงจอจาน กอไก่ ไก่แจ้ไก่อู ตัวผู้ไก่โต้ง ขันทำก้นโด่ง คอโก่ง เอกอีเอก ขอไข่ ไข่นก ไข่ไก่ ไข่เป็ด ไข่ห่าน ปรุงเป็นอาหาร ทุกจานเลิศรส ขอขวด ขวดแก้วบางใส ไว้ใส่อาหาร ขวดยาประจำบ้าน ใช้งานได้ดี คอควาย ควายมีสี่ขา ไถนาหน้าฝน ทำงานอดทน เพื่อนคนทำนา คอคน คนแสนฉลาด สามารถทุกเรื่อง คิดงานต่อเนื่อง สร้างเครื่องทุ่นแรง คอระฆัง ระฆังใบใหญ่ แขวนไว้ที่วัด เสียงดังฟังชัด เมื่อวัดใกล้เพล งองู งูอยู่ในป่า หรือหญ้าที่รก ทำหัวผงก รอฉกศัตรู จอจาน จานมีหลายทรง วงกลมวงรี หลากแบบหลายสี ใช้ดีใส่อาหาร